คำกริยาวิเศษณ์คืออะไรสำคัญแค่ไหน มีวิธีการใช้อย่างไร ไปดูกันเลยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะนำเสนอคำกริยาวิเศษณ์ที่พบบ่อยๆนะครับคำกริยาวิเศษณ์นะครับในภาษารัสเซียเรียกว่า наречие นะครับคำนี้ก็ตรงกับภาษาอังกฤษคำว่า adverbs add เพิ่มเติม verbs คำกริยา เพราะฉะนั้นคำกริยาวิเศษณ์ก็คือคำนะครับที่มาใช้ขยายคำกริยา เพื่อให้มีความหมายที่ชัดเจนแน่นอน เช่น กินข้าว กินอย่างไร กินอย่างอร็ดอร่อย ขับรถอย่างไร ขับรถอย่างเร็วปรูดปราด หรือขับแบบระมัดระวัง ครับคำว่าอร็ดอร่อยนะครับ แล้วก็คำว่าอย่างเร็วปรูดปราด อย่างระมัดระวัง อันนี้นะครับคือคำกริยาวิเศษณ์ที่มาขยายคำกริยาว่า กินอย่างไร ขับรถอย่างไรคำกริยาวิเศษณ์ในภาษารัสเซียนี้นะครับ ถือว่าจะใช้ง่ายหน่อยนะครับ เพราะว่าเราก็จำเป็นคำๆนะครับ แล้วก็นำไปใช้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเปลี่ยนตัวลงท้ายในการเข้าการกคำกริยาวิเศษณ์นะครับ ปัจจุบันนี้ภาษาไทยนะครับ ได้นำเอาคำคุณศัพท์มาผนวกให้กลายเป็นกริยาวิเศษณ์แล้ว เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ไวยากรณ์ไทยจะไม่มีคำคุณศัพท์อีกต่อไปแล้ว วันนี้นะครับ ผมก็จะมีคำกริยาวิเศษณ์มาให้ท่านลองฝึกใช้กันดูนะครับ บางคำนะครับก็จะมีตัวอย่างในการใช้ ส่วนบางคำก็อาจจะไม่มี ข้อควรระมัดระวัง แต่ละคำนี่จะมีตัวนะครับถอดเสียงเป็นภาษาไทย ท่านก็จำแค่เป็นแนวทางนะครับ แต่อย่ายึดไปนะครับ เพราะว่าเสียงภาษาไทยนี้นะครับไม่มีระดับเสียงเหมือนภาษารัสเซีย แน่นอนนะครับ ถ้าท่านออกเสียงตามตัวเขียนภาษาไทย ย่อมไม่ตรงกับภาษารัสเซียเป๊ะนะครับ ยังไงก็ยึดจากเสียงผมนะครับ และพยายามที่จะถอดเสียงให้เป็นตัวเขียนของท่านนะครับ ซึ่งจะค่อนข้างจะใกล้เคียงมากกว่าภาษาไทยที่เขียนลงไปนะครับ มาดูคำแรกกันเลยนะครับ вчера вчера แปลว่า เมื่อวานนี้ ตัวเวนะครับ เป็นเสียงก้องโคสะนะครับ ในที่นี้นะครับ เราจะออกเสียงเป็นฟอฟัน เพื่อให้สะดวกในการออกเสียง เน้นอุดาเรเนียนะครับ เน้นเสียงที่ตัว R ซึ่งเป็นพยางค์สุดท้าย ตัว Y ตัวที่ 3 นะครับ ที่ออกเป็นสระอี ออกเสียง вчера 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 вечером я ходил к врачу вчера вечером я ходил к врачу вчера вечером вечером ก็คือช่วงเย็นเมื่อวานนี้ในตอนเย็นนะครับ я ผมฉัน ходил นะครับ นี่เป็น ходил คือผู้ชายนะครับ ถ้าเป็น ходила จะเป็นผู้หญิงพูดนะครับ к ต้องตามด้วยการกที่3 врач แปลว่าหมอนะครับ ในการกที่ 1 คือ врач อันนี้หลัง к ก็ต้องมีเติมอูเข้าไปนะครับ เพศชายก็เป็น к врачу ไปหาไปสู่ อันนี้ที่นี่คือไปหาหมอนะครับ โปรดสังเกตนะครับคำว่า ходил นะครับ เป็นอดีตกาลของคำกริยาคำว่า ходить นะครับที่ว่าไปแล้วกลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ходить นี่ครับคือคำที่ว่าเราไปแล้วก็กลับมาแล้ว เป็นคำกริยาที่มีสองทิศทางครับไปแล้วกลับมาแล้ว Я ходил к врачу อันนี้ผู้ชายพูดนะครับ แต่ถ้าเกิด Я ходила к врачу อันนี้ผู้หญิงนะครับ ผู้หญิงจะคำกริยาจะลงท้ายด้วยตัว r อันนี้ไปแล้วก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะครับ Позавчера Позавчера คำนี้นะครับดูยาวๆเต็มจอนะครับ จริงๆแล้วมันออกเสียงแค่4พยางค์นะครับ สังเกตนะครับมีสระ4ตัว สระก็คือสระโอ สระอา สระเย สระอานะครับ4ตัวจะออกเสียง4พยางค์เท่านั้นนะครับคำว่า вчера เหมือนเดิมคำที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ ใน4พยางค์เนี่ยครับยังไงยังไงนะครับคำ ударение นะครับหรือตัวเน้นเสียงอยู่ที่ตัว r เป็นพยางค์สุดท้ายเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะออกเสียงนะครับ позавчера แต่ที่ปานะครับตัวเปโอตัวโอไม่เน้นเสียงจึงออกเสียงเป็นสระอา ส่วนสระตัวที่2นะครับก็คือตัว r ก็ยังออกเสียงเป็นสระอาเหมือนเดิม และก็ตัวเยนะครับตัวก่อนตัวท้ายนะครับนับจากท้ายมาตัวเยยังออกเสียงเป็นสระอี เพราะตัวเยไม่เน้นเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นคำนี้จะออกเสียงว่า позавчера Позавчера มาดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับ Позавчера был день смерти короля Рамы девятого. Позавчера был день смерти короля Рамы девятого. Позавчера เมื่อวานซืนนี้นะครับ был เป็นอยู่คืออดีตกาลนะครับ день ก็คือวัน смерти มาจากคำว่า смерть แปลว่าความตายนะครับ ในที่นี้ก็คือการเสด็จสวรรคตของใครครับ ต้องเป็นการกที่2แสดงความเจ้าของของ король Рама девятый ก็คือกษัตริย์รัชกาลที่ 9 ของพวกเรานะครับ การกที่ 2 แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ก็ลงท้ายด้วยอายาเอยอีนะครับ อายานี่คือตัวลงท้ายของคำนามเพศชายและเพศกลาง เอยอีนะครับ ก็เป็นตัวลงท้ายของคำนามเพศหญิงในการกที่ 2 คำคุณศัพท์นะครับ ก็ลงท้ายด้วยโอว่าหรือเยว่าก็เพศชายนะครับ ในที่นี้นะครับ король นะครับลงท้าย мягкий знак เราก็ตัด мягкий знак เติมยาเข้าไปตามกฎของเพศชายนะครับรามาลงท้ายด้วยอานะครับ ตัดสระอาเติมสระเอยจึงกลายเป็นรามุยนะครับ девятый Девятый นะครับ เราก็นำมาทำเป็นคำคุณศัพท์ในการกที่ 2 ตัดอุยอีสั้นออกนะครับ แล้วก็เติมโอว่าเข้าไป เพราะฉะนั้นของใครเอ่ย День смерти короля Рамы девятого นี่คือการกที่ 2 แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ ประโยคนี้จึงแปลว่า เมื่อวานซืนนี้เป็นวันคล้ายวันสวรรคตของในหลวงรัชกาลที่ 9 Сегодня Сегодня วันนี้ คำคำนี้นะครับ โปรดจำนิดนึงนะครับ ลองสะกดดูนะครับ ตัวเซ s นะครับ แล้วก็ตัวเยออกเสียงเป็นสระอี เพราะตัวเยนี้ไม่เน้นเสียงไปเน้นที่สระโอ ตัวที่มีปัญหาก็คือตัวเกนะครับ ตัวกอไก่อักษรตัวที่3นะครับ ตัวที่3อักษรเกนะครับ ถูกขนาบข้างหน้าเขาคือตัวเย ข้างหลังเขาคือสระโอ เขาจึงถูกบังคับให้ออกเสียงเป็นวอแหวน จึงออกเสียงเป็น сегодня Сегодня мой день рождения. Сегодня мой день рождения. วันนี้เป็นวันเกิดของผม หรือของฉัน Завтра Завтра พรุ่งนี้ Z R ตัว V อักษรตัวที่3นะครับ อยู่หน้าพยัญชนะ ตัว V ออกเสียงเป็นฟอฟันนะครับ เป็น Завтра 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 будет день рождения моей мамы. Завтра будет день рождения моей мамы. สังเกตนะครับว่าวันเกิดของใครเป็นกรกที่2นะครับ моей мамы นะครับ มาจากในกรกที่1ว่า моя мама นะครับ мама นะครับเป็นคำนามกรกที่2ก็คือจะต้องตัด r เติมเอยจึงกลายเป็น мамы моей นะครับคำคุณศัพท์ของกรกที่2เพศหญิง เติมโอยและเยนะครับคำแสดงความเป็นเจ้าของใช้ตัวที่2เสมอ โอเยนะครับจึงใช้เย моя จึงกลายเป็น моей моей мамы ของแม่ของฉัน พรุ่งนี้จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของแม่ฉัน ขออนุญาตเสริมศัพท์ให้ท่านหนึ่งคำนะครับ Завтра แปลว่าพรุ่งนี้ เราจะเติมตัว k นะครับตัว k นะครับไปที่ท้ายคำศัพท์นี้อีกตัวนี้นะครับจะกลายเป็น завтрак Завтрак แปลว่าอาหารเช้า Послезавтра Послезавтра คำนี้ก็ยาวเต็มจอเหมือนเดิมนะครับ ให้ท่านลองดูสระนะครับ มีสระกี่ตัว สระโอ สระเย สระอา สระอา สี่ตัวนะครับ ก็ออกเสียงเพียง4พยางค์เท่านั้นนะครับ 4พยางค์นั้นก็คือ послезавтра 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 มาจากคำสองคำนะครับคำว่า после แปลว่าหลังจากนะครับ завтра แปลว่าพรุ่งนี้ หลังจากพรุ่งนี้ภาษาไทยก็คือวันมะรืนนี้ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ Послезавтра будет деньสงกรานต์ Послезавтра будет деньสงกรานต์ สงกรานต์นะครับ ถ้าชาวรัสเซียที่ไม่เคยมาเยี่ยมเยียนเมืองไทยนะครับ จะไม่ทราบว่าคือวันอะไร เราก็ต้องอธิบายให้ไปนะครับว่า วันสงกรานต์คือ Тайский Новый год Тайский Новый год Новый แปลว่าใหม่นะครับ ขยายคำว่าปี ไตสกี้ก็คือปีใหม่ของไทยนะครับ นี่คือคำว่าสงกรานต์ในภาษารัสเซียนะครับ ครับเรื่องคำกริยาวิเศษณ์นะครับเป็นเรื่องยาวนะครับ ก็ยังไม่จบแค่นี้นะครับ จะต้องมีคลิป 2 ต่อจากคลิปนี้นะครับไงตอนนี้ขอพูดคำว่า Желаю вам здоровья Желаю вам здоровья ขอให้คุณจงมีสุขภาพดีนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับ ขอบคุณมากครับ Большое спасибо. До свидания.